เอา ทำไมเงียบเหงาจังเลย คนอยู่สาย คนอยู่สาย มาเด้อมากินข้าวน้ำกัน อัน อุ้ยหนึ่งพันคนสวัสดีค่ะ หนึ่งพันคนสวัสดีค่ะ หนึ่งทุ่มยี่สิบห้านาทีเขาจะไม่กินอันนี้อ้างเด้อบัดนี้คนบ่มีแนวอ้างเอ้ย ผักขะหรือชะอมนะคะมันสิไปนะไปเป็นแนวอื่นแล้วข่อยต้องกินให้ได้ เพราะมันมันสิไปทางอื่นแล้ว ใบมันหล่นเหมือนแล้ว มึงดู ผักขะผักขะผักขะกับตำบักหุ่งโอ้ยเนี่ยอยู่มื้อเช้านี่คือสิหอมนะ ผักขะหรือชะอมนะจ๊ะ ผักข่อยบ่มีหยังดมหรือผักเก่าหั่นแหละ ผักอันถั่วลันเตา ยอดถั่วลันเตา ต้นหอมข่อยมักกินตัวต้นหอม นี่ ข่อยตัดอีกมื้อนี้นี่ ข่อยตัดอีกมื้อนี้ มีหยังดอกบ่มีหยังพิสดารที่อยู่ไทยดอกเออ ซี่โครงหมู อันดำๆนี่อันพริกไทยเด้อ มันไม่ได้ไหม้เด้อ อืม ข่อยต้องกินอีหยังแบบเพราะหยังข่อยข่อยยังบ่ได้เขาแบบมันนึกว่ายังไม่ได้ปล่อยทุกมื้อเช้านี่ มึงเข้าถ้ากินข้าวบ่เบิดติบนี่มันสิบ่เศร้าเว้าเด้อควันห่วยๆ อีหลีมามากินน้ำข่อย ถ้าเขาบ่เบิดติบนี่ข่อยสิบ่เศร้าเว้าจนมื้อเจ้าบอกข่อยพุ่นละ <laughs> ข้าวฮ้อนๆเอ้ย มาแม่นั่นเมื่อหันหมื่นสองลงอีกแล้วรู้นะว่าใครหายไปนั่น เห็นได้ว่าผู้ใดหายไป ถ้ากินข้าวบ่เบิดติบนี่สิบ่เศร้าเว้า เออคักบ่ข่อย อืม มามามากินข้าวสวัสดีค่ะยังไม่นอนหรือยายยังยังสุธิตะ นั่นข่อยว่าแล้วข่อยดีนะข่อยเตรียมแว่นไว้ <laughs> สุ ยังยังมานอนของก็หนึ่งทุ่มหนึ่งทุ่มยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดนี่ล่ะ สวัสดีค่ะคุณยายแดงสีเจียม สุธิตาอ่อนสิงยังมานอนข่อยหาหมูกินข้าวแรงอยู่ มาเด้อไม่กินข้าว ข้าวอีหลีข้าวกับตำบักหุ่ง ใส่แค่รอท อืม มือนี่บัดมือ ขอยไปลองอย่างแล้วเด้อข่อยเมื่อยให้งาน ข้าวเต็มปากก็พูดนะเพราะว่าอะไรถ้ากินบ่กินมันเป็นอย่างในปากว่าบ่ได้เห็นนะข่อย นั่นน่ะ ข้าวร้อนๆนั่นเนี่ย ข้าวร้อนๆ ผักขาต้องจัดผักขาเพราะผักขามันจะไปทางอื่นแล้วมันจะเป็นแนวอื่นแล้ว ผักขาจนมันออกเหลืองๆนี่แหละ แต่ข่อยก็บ่ทิ่มแด้ข่อยก็สิกินมันให้ได้ เสียดายเว้ย หาแนวว่างใส่นอน ไม่มีกระดาษหรือกระไร ว่างไปแถวนี้ล่ะ มามามากินข้าวเป็นหมู่ข่อยแน่ มื้อมื้อนี้มีไผอยากขึ้นกล้องนำข่อยบ่ตัวตะข่อยได้อมื้อเจ้า ตำบักหุ่งใส่แครอทบ่ตัวดอก เหลืองๆนี่บ่แม่นบักหุ่งเฮิมเด้อ แครอท มันโน่ว่าได้กินตำบักหุ่งเฮิม แม่นดอก ผักขะสิเป็นสิไปเป็นแนวอื่นแล้วต้องกินเขาแน่เดี๋ยวเขาสิเครียด เดี๋ยวเขาจะโกรธ อันนี้ผักขานี่ บ่ฮู้ว่าจักบาทฮู้แต่ว่าเพิ่นแถมมา อันเหลือจากแกงใส่หน่อไม้ข่อยก็เลยอันนี่ล่ะเอาไว้ให้จงกินมื้อวานเขาบ่ได้ตำหุ่ง อัน หมู่เจ้า ว่าหั่น ข่อยเห็นนะ ข่อยเห็นนะ สองหมื่นคนแล้ว หายแล้วคนสองคนได้เห็นมั้ยน่ะเหลือหมื่นเก้าว่าสั่นปาดพริกตำบ่แหลก คือสิมังง่ายแท้ มากินของกัน ซี่โครงหมู ใช่ข่อยเนี่ยเพจใหม่เนาะ อืมไม่ตลอดข่อยไม่คู่มือข่อย อืม งานมันจันเนาะ เราเมื่อยหลายเอ้าทำไมมันหยาบจังเลยรอบเนี้ยกระดูกหมูไหม ไม่หยาบหรอก มาเด้อไปกินข้าวไม่ไม่น่าอ่าง อ่างตำมะฮุงมะฮุงเฮิมมาสั่นแครอทใส่แครอทมะฮุงอันนี้รอบใส่แล้ว รอบสุดท้ายแล้ว ไม่มีแล้วมะฮุง ก็แบบคือตำอันนี้ ตำมะแตง โอ้ยไก่ซะเนาะ ข่อยสิมาจอหน้าข่อยเบิ่งเมื่อเจ้าจะตกใจเด้อ ข่อยจะจอเลยมันเขาไม่เห็นหุงขนาดใส่แว่นนะ สวัสดีค่ะหวานหวานหวานบุ้ย ซื้อเฟซแม่สวัสดีค่ะอันจนอันจนหมดขึ้นเนาะหวานแห้ง อันเหมียวโฮมจานซาชาสวัสดีค่ะ ข่อยสวยตัวข่อยสวยในที่มืดแดดข่อยบ่ได้มโนนะถ้าข่อยกล้าจริงข่อยต้องย่างไปกินอยู่ข้างนอกแดดๆมันหยังดอกมันหนาว มันหนาวได้ข้างนอกแม่นว่าอากาศมันมีแดดก็จริงอยู่แต่มันหนาวเด้ อยู่เบลเยียม ข่อยจำจะได้อยู่เดียงสีเจียมเนี่ย อืม มากินข้าวนำกัน มื้อนี้นั่นมื้อเจ้าอยากให้ข่อยเว้าพื้นผู้ใด คอมเมนต์มาเลยนะ แต่ว่าข่อยกินข่อยก็เว้าได้อยู่เด้อ กดแชร์ข่อยนะ อืม กดแชร์ให้ค่อยหน่อย เพจใหม่แม่นบ่บูกดเพจอีหยังบ่เปิดไปสิบกว่าเพจแล้วค่ะ